ยนจะเข้าใจยาก นี่บอกได้เลยนะคะว่านักเรียนจะไม่เข้าใจแน่นอน บางคนเปิดห้องและหายเลยค่ะ นั่งเล่นเกม เนี่ยโดยเฉพาะข้างหลังพี่ขวัญเนี่ย หน้าตาไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่อ้วนๆดำๆอ๋อไม่ดำอ๋อผมคล้ำอ๋อผิวสีแทน อ่ะโอเคค่ะนักเรียนเดี๋ยวแม่ขวัญจะทวนเรื่องเกี่ยวกับตัวกลางของแสงนะคะ เห็นหรือยังคะตัวกลางของแสงคืออะไร ตัวกลางของเสียงไม่ใช่ตัวกลางของแสง มันขึ้นอะไรอ่ะเธอ โอเคค่ะนักเรียนใช่ไหมคะเห็นพอยใช่ไหม เสียงคืออะไร
ค่ะ
อันนี้ทวนนะคะทวนเพราะเราเรียนแล้วสัปดาห์ที่แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะสอบตัวชี้วัดกัน นะคะเสียงเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งนะคะซึ่งเกิดจากการที่ การสั่นสะเทือนของวัตถุ จากแหล่งกำเนิดผ่านตัวกลางของเสียง จึงทำให้เราได้ยินเสียงดังนั้นเสียงจะมีด้วยกันสองลักษณะคือหนึ่งเสียงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เสียงลมเสียงฝนเสียงฟ้าผ่าเสียงหมาหอนหมาเห่า นกร้อง จิ้งจกตุ๊กแกร้องอะไรแบบนี้ใช่ทั้งสิ้นค่ะพวกนี้เป็นเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติแต่ถ้าเสียงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นอะไรบ้างเสียงทีวี เสียงเพลง เสียงตีกลองเสียงระนาดอะไรพวกนี้อันนี้เป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะถามว่าเสียงเคลื่อนที่ได้ยังไง บอกได้เลยค่ะเสียงเคลื่อนที่ไปได้ทุกทิศทุกทาง โดยผ่านตัวกลางของเสียง ซึ่งตัวกลางของเสียงจะมีด้วยกัน3ประเภทคือมีของแข็งของเหลวและก็อากาศเรียงตามลำดับนะคะดังนั้นถามว่าเสียงเดินทางผ่านตัวกลางอะไรได้ดีที่สุดตอบได้เลยค่ะตัวกลางที่เป็นของแข็ง ได้ดีที่สุดรองลงมาก็จะเป็นของเหลวแล้วก็รองลงมาก็เป็นอากาศ นะคะดังนั้นถ้าเหมือนอากาศตัวเนี้ย ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในบริเวณที่ไม่มีอากาศ ในบริเวณที่ไม่มีอากาศเราเรียกบริเวณนั้นว่าบริเวณสุญญากาศ อาทิเช่นนักเรียนไปท่องเที่ยวในอวกาศ อย่างเช่นนักเรียนอาจจะไปทัวร์ดวงจันทร์แบบเนี้ย ถามว่าถ้าเรียนไปกับเพื่อนสองคน นักเรียนอยู่ห่างกันแค่เซนเดียว แต่ขณะที่นักเรียนคุยกันหรือพูดกันนักเรียนได้ยินเสียงไหมตอบได้เลยว่าไม่ได้ยินเสียงค่ะเหตุผลที่ไม่ได้ยินเสียงเพราะว่าในอวกาศมันไม่มีอะไรคะไม่มีอากาศไม่มีตัวกลางนั่นเองในการที่จะ เป็นตัวกลางในการทำให้เสียงผ่านมายังหูของเรา นะคะ
ขึ้น บนใน นอกวันต้องใส่หมวกกันน็อกไหม
โอ้นักเรียนคะขึ้นไปในอวกาศนะคะเขาไม่เรียกว่าใส่หมวกกันน็อกนะคะใส่หมวกกันน็อกนั้นใช้สำหรับในการขับขี่ยานพาหนะอาทิเช่นรถจักรยานไม่ใช่รถจักรยานก็ใช่ใช่ไหม รถมอเตอร์ไซค์ไอ้พวกนี้ต้องใช้หมวกกันน็อกแต่ถ้าในอวกาศเขาเรียกว่าชุดมนุษย์อวกาศ โอ้ ใส่หมวกกันน็อกในอวกาศใส่ได้นะคะเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะคะแต่เขาไม่นิยมใส่หมวกกันน็อกในอวกาศนะคะก็คือจะเป็นชุดมนุษย์อวกาศนี่นะคะไม่ใช่หมวกกันน็อกนะคะโอเคตรงนี้ผ่านมีใครจะถามไหมหน้านี้ มีใครจะถามไหมครับ ไม่มีค่ะนะครับ
เปิดหน้าไหน
ต่อไป ไม่ต้อง ลุงนภา ช่วยบอกเพื่อนนะ นักเรียนดูค่ะดังนั้นเสียงที่เราจะได้ยินเสียงได้ต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ3อย่างดังนี้ สักครู่นะคะ อ๋อมันจะมีอยู่ด้วย
ขึ้นแล้วเหรอ
มันจะขึ้นของมัน
ตรงข้อสอบ
อ๋อชื่อข้อสอบนี่มันขึ้นของมันมันจะบังคับขึ้นของมันได้หมด
ก็ต้องเข้าไปที่จัดการข้อสอบใช่ไหม
แต่ตัวนี้บนหมวดห้ามผิดตัวเด็ดขาดถ้าบันทึกแล้วก็คือบันทึก
ที่เด็กก็เสร็จ แต่ให้ตักได้บอกตัวยังต้อง
อ๋อ
เราแบบสักข้อเดียวว่ามัน อยู่ในแบบนะไม่ไปให้ตั้งไหน
ต่อนะคะขอโทษด้วยนักเรียนดูนะคะถ้าถามว่าเราได้ยินเสียงการที่เราได้ยินเสียงเนี่ยต้องประกอบด้วยองค์ประกอบ3อย่าง อ้วน องค์ประกอบ3อย่างมีอะไรบ้างสิ่งแรกเลยค่ะที่ขาดไม่ได้คือ1ต้องมีแหล่งกำเนิดเสียงถ้าไม่มีแหล่งกำเนิดเสียง จะไม่สามารถเกิดเสียงขึ้นมาได้เมื่อกี้ไม่บอกว่าแหล่งกำเนิดเสียงจะมีด้วยกัน2ลักษณะคือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นกับ เสียงที่ได้ยินจากธรรมชาตินะคะมนุษย์สร้างขึ้นอาทิเช่นเสียงกีตาร์เสียงโทรทัศน์เสียงวิทยุเสียงรถยนต์ เสียงอะไรก็แล้วแต่ที่ได้ยินเสียงการเจาะถนนอะไรแบบนี้ใช่ทั้งสิ้นค่ะถือว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นแต่ถ้าเป็น เสียงจากธรรมชาติอาทิเช่นสุนัขเห่าแมวร้องนกร้องฟ้าผ่าจิ้งจกตุ๊กแกร้องพวกนี้เป็นเสียงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอันนี้องค์ประกอบตัวที่หนึ่งนะคะของการ เกิดเสียงต่อไปค่ะตัวกลาง ตัวกลางจะมีด้วยกัน3ประเภทที่มีบอกเมื่อกี้มีของแข็งของเหลวแล้วก็อากาศหรือว่าแก๊สดังนั้น เสียงจะเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นของแข็งได้ดีที่สุดรองลงมาเป็นของเหลวและก็เป็นอากาศ แต่ถ้าเหมือนในอวกาศไม่มีอากาศอยู่ในสภาพสุญญากาศถามว่าเราจะได้ยินเสียงไหมตอบได้เลยว่าไม่ได้ยินนะคะเพราะไม่มีตัวกลางนั่นเองต่อไปค่ะสิ่งสำคัญเลยทุกคนต้องมีค่ะหออูหู รูปร่างอยู่แบบนี้ค่ะหูของมนุษย์เรานะคะรูปร่างอยู่แบบนี้ดังนั้น ส่วนประกอบของหูมนุษย์มีอะไรบ้าง อันนี้ผ่านนะคะเสียงเดินทางผ่านตรงกลางของแข็งได้ดีมากกว่าของเหลวและอากาศอันนี้นะคะของแข็งของเหลวแล้วก็อากาศตรงนี้ผ่านนะคะทีนี้มาดูส่วนประกอบของหูค่ะหูจะมีส่วนประกอบด้วยกัน3ส่วนมีหูชั้นนอก หูชั้นกลางแล้วก็หูชั้นใน ซึ่งหูชั้นนอกจะประกอบด้วย1ค่ะใบหูใบหูก็คือบริเวณข้างนอกถามว่าทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ในการรับคลื่นเสียงค่ะเพื่อส่งเข้ามาในรูหู รูหูทำหน้าที่อะไรเป็นทางผ่านของเสียงเข้าสู่ภายในซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่ภายในต้องผ่าน อวัยวะที่3ของหูชั้นนอกนั่นก็คือเยื่อแก้วหูดังนั้นเยื่อแก้วหูนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญในหูชั้นนอกก็คือมันจะทำหน้าที่ในการ รับการสั่นสะเทือนนะคะของเสียงเพื่อเข้าไป ในยังหูชั้นใน ซึ่งบริเวณหูชั้นในจะประกอบด้วยกระดูกสามอย่างมีกระดูกค้อนทั่งแล้วก็โกลนนะคะอันนี้เป็นหูชั้นกลางเลยนะคะขอโทษอันนี้เป็นหูชั้นกลางนะคะไม่ใช่หูชั้นในเป็นหูชั้นกลางซึ่งถามว่าอวัยวะทั้ง3อย่างเนี่ยทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่คอยรับการสั่นสะเทือนที่เยื่อแก้วหู นะคะเมื่อส่งมาแล้ว ทั้ง3ส่วนเนี่ยก็จะส่งไปยังบริเวณหูชั้นใน ซึ่งหูชั้นในจะมีอยู่ส่วนเดียวเราเรียกมันว่าคอเคลียร์ อันนี้เป็นหูชั้นในนะคะคอเคลียร์ซึ่งคอเคลียร์ตัวนี้จะเป็นอวัยวะที่สำคัญเหมือนกันก็คือรับการสั่นสะเทือนของคลื่นเสียงเนี่ยจากหูชั้นกลางเนี่ยส่งไปยังเส้นประสาท ส่งไปยังเส้นประสาทหรือส่งไปยังสมองของเรานะคะเพื่อที่จะให้ได้รับฟังแล้วก็ส่งไปยังหู นะคะนั่นคืออวัยวะหรือส่วนประกอบของหูของเรา สรุปว่าหูมีด้วยกันกี่ส่วนคะ3มีชั้น นอกชั้นในชั้นกลางชั้นในมีด้วยกัน3ส่วน จะไม่มีใบหูรูหูเยื่อแก้วหูเป็นหูชั้นอะไรคะชั้นนอกกระดูกค้อนกระดูกทั่งแล้วก็กระดูกโกลนเป็นหูชั้นกลางและก็หูชั้นในมีอยู่สิ่งเดียวก็คือคอเคลีย ดูต่อค่ะส่วนประกอบภายในรูหูอันนี้ผ่านนะคะมีใครจะถามไหม มีใครจะถามไหมคะส่วนประกอบของหูอันนี้รูปร่างเหมือนปลาหมึกเลยนะคะ เหมือนหมึกเลยไม่ใช่ปลาหมึกคอเคลียร์คอเคลียร์ ตรงนี้ผ่านนะคะทีนี้มาดูว่าขั้นตอนการได้ยินเสียงของเราเนี่ย เป็นยังไงเมื่อแหล่งกำเนิดเสียงตัวนี้ก็จะเป็นอะไรคะเสียงจาก วิทยุ จะเกิดการสั่นสะเทือนจากนั้นก็จะส่งผ่านตัวกลางถ้าเป็นอย่างนี้ก็คืออากาศนั่นเองนะคะจากนั้นโมเลกุลของอากาศก็จะเริ่มสั่นสะเทือนแล้วก็ส่งต่อมาเข้าหูของเรา ใบหูจะทำหน้าที่ในการ สะท้อนคลื่นเสียงเข้าไปในรูหูดังนั้นทำให้เยื่อแก้วหูสั่น แล้วก็ส่งมายังกระดูกค้อนกระดูกทั่งและกระดูกโกลนนะคะดังนั้นพอเกิดมาถึงบริเวณหูชั้นกลางแล้วก็จะส่งต่อไปยัง ระบบประสาทหรือสมองของเราโดยการทำหน้าที่ภายในหูชั้นในซึ่งเราเรียกมันว่าคอเคลียร์นะคะจะเกิดการสั่นแล้วก็ส่งไปยังเส้นประสาทในการรับฟังบริเวณสมองของเราดังนั้นจึงส่งมายังทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียง ต่างๆนั่นคือสิ่งที่ เราเรียกว่าเสียงนะคะที่เราได้ยินดังนั้นตรงนี้รู้สึกว่าวิดีโอไม่ให้ดูแล้วผ่านนะคะตรงนี้ ตรงนี้ก็ผ่านเช่นกัน ตัวชี้วัดเดี๋ยวสอบตัวชี้วัดนะคะแต่ก่อนสอบตัวชี้วัดตัวนี้เรามาดูเรื่องนี้ก่อนค่ะนักเรียนเปิดหนังสือ หน้านี้แหละค่ะ
นั่นไง
หาติดมูล
ไม่ผมอ่ะนี่
ทุกไขมันเป็นหรอบ้าง
ไม่ผมอ่ะนี่ ไม่ผมอ่ะนี่
นี่ก็เลย
ไม่เอาไม่เอา
เอาไม่เอาเหรอ
โดนเยอะแล้ว
นึกว่าจะกิน
โดนเยอะแล้ว
โดนเยอะแล้วเหรอ
โดนกระตากไปหมดเลย โดนกระตากไปหมด
นักเรียนเปิดไปในหนังสือหน้า 121 ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่สองของเรื่องเสียง เรื่องแรกจะเป็นตัวกลางของเสียง เรื่องที่สองนะคะจะเป็นลักษณะของเสียง ลักษณะของเสียงก็คือเสียงสูงเสียงต่ำอันนี้เรื่องที่สองนะคะ ดังนั้นนักเรียนดูกิจกรรมลองทำดู ให้ดูภาพนะคะ มี คนร้องเพลงเปิดเสร็จแล้วมีเด็กอยู่4คน
แก้ว
แก้วใสพลอยและก็เมย์เขาถามว่าผู้ที่ได้ยินเสียงวิทยุดังที่สุดคือใคร
แก้
นักเรียนว่าใครคะ
แก้
แก้มเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นแก้ม
อยู่ใกล้ที่สุด
เพราะว่าอยู่ใกล้ที่สุดเก่งโน่นใช้ได้ถูกต้องค่ะผู้ที่ได้ยินเสียงวิทยุค่อยที่สุดคือใคร
มี
เมย์นะคะเหตุผล
เหตุผลเพราะอยู่ไกล
ถูกต้องค่ะเหตุผลเพราะว่ายืนอยู่ไกลวิทยุที่สุดนะคะนี่คือคำตอบของหน้ากิจกรรมตรงนี้ เขียนที่ตัวเองอย่านั่งเลยถึงความเก่งของเขาอยู่ เขียนด้วย อยู่หน้าประเด็น121นะ
121จากน้องสาว
จะไม่รู้วันไหนไม่ต้องประกบ เรียบร้อยนะคะตรงนี้
ไม่ได้ตรง
นักเรียนคะที่นักเรียนอยู่ที่บ้านนักเรียนได้ยินเสียงไม่ฝันไหมอะคะ เห็นมีที่ตอบก็คือที่อยู่ในห้องและคนอื่นนะคะคนอื่นได้ยินเสียงไม่ฝันไหมถ้าได้ยินเสียงส่งเสียงหน่อยค่ะ
ได้ยินครับ
โอเค นักเรียนดูต่อไป
ได้ยินค่ะ
ได้ยินนะคะในเรื่องของเสียงสูงเสียงต่ำตรงนี้ เนื้อหาจะไม่เยอะดังนั้นนักเรียนต้องรู้ว่าการเกิดเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นจากเสียงที่มีความสัมพันธ์กับแหล่งกำเนิดเสียงซึ่ง เสียงที่มีความสัมพันธ์กับแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยเราเรียกว่าระดับเสียง ไม่ว่าจะเป็นระดับเสียงสูงระดับเสียงต่ำก็แล้วแต่แต่ถามว่าไอ้ระดับเสียงต่างๆไม่ว่าเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ระดับเสียงนะคะเกิดขึ้นจากแรงสั่นสะเทือน ของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ประกาศ เสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นได้ยังไง ถามว่าทำไมไม่ต้องขีดให้เราไอ้นี้แหละสำคัญ สำคัญยังไงไม่รู้แต่ไม่ขีดให้นะคะเสียงสูงเสียงต่ำเกิดขึ้นจากที่ว่าเสียงมีความสัมพันธ์กับแหล่งกำเนิดเสียงเราเลยเรียกมันว่าระดับเสียง ระดับเสียงเกิดขึ้นได้ยังไงเกิดขึ้นจากความเร็วของการสั่นสะเทือน ของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะเราเรียกมันว่าระดับเสียงดังนั้นในการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียง1วินาทีเราจะเรียกมันว่าความถี่ อ้วน stop your mouth โอเค thank you very much ดังนั้นถามว่าหน่วยที่วัดความถี่ของเสียง ต่อ1ต่อครั้งต่อวินาทีเราจะเรียกว่าเฮิรตซ์ นี่คือหน่วยของความถี่ของเสียงนะคะไม่ใช่ความดังของเสียงนะคะถ้าบางความดังของเสียงนั้นเขาเรียกเป็นเดซิเบลแต่เรายังไม่ถึงนะคะตรงนั้นเราเอาแค่ความถี่ของเสียงนะคะเขาเรียกเป็นเฮิรตซ์ นะคะดังนั้นถามว่าไอ้ระดับสูงเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันแตกต่างกันยังไง ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่ด้วยกัน3อย่างค่ะ มีขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง ความยาว ของแหล่งกำเนิดเสียงและก็ความตึงของแหล่งกำเนิด จะมีอยู่ด้วยกัน3ปัจจัยนะคะที่ทำให้เราได้ยินว่าเสียงนั้นเกิดเสียงสูงหรือเสียงต่ำเอามาดูขนาดตัวแรกเลยค่ะ ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียงถ้าขนาดของแหล่งกำเนิดเสียงมีขนาดเล็ก ถ้าเกิดเล็กมันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเร็ว เสียงที่เราจะได้ยินก็คือเสียงจะสูง นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีขนาดใหญ่ จะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนช้า ถ้าเกิดการสั่นสะเทือนช้ามันก็จะทำให้เสียงที่เราได้ยินเนี่ยเป็นลักษณะของเสียงต่ำ ทวนใหม่ค่ะ ตัวแรกเลยค่ะปัจจัยที่ทำให้เกิดความแตกต่างของว่าเสียงสูงหรือเสียงต่ำคือ1ขนาด ถ้าขนาดเล็กจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเร็ว เสียงที่ได้ยินคือจะเป็นเสียงสูง แต่ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงเนี่ยมันมีขนาดใหญ่ เสียงที่เกิดการสั่นสะเทือนมันจะช้า ถ้าเกิดพอช้าเสร็จแล้วจึงทำให้เราได้ยินเสียงเป็นไงคะเสียงจะต่ำจะไม่ดีนะคะตรงนี้ดังนั้นตัวต่อไปค่ะข้อที่2ความยาวของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ อาทิเช่นนักเรียนเอาไม้บรรทัดมาหนึ่งอัน แล้วก็เอามากดที่บริเวณโต๊ะของเรา มีความยาวสั้นยาวแตกต่างกันถ้าเกิดว่าความยาวของไม้บรรทัด นะคะระหว่างโต๊ะ ขอบโต๊ะมันน้อยมันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนเร็วเหตุผลสั่นสะเทือนเร็วเพราะมวลของมันน้อย นะคะแต่ว่าเสียงที่เกิดขึ้นที่เราได้ยินคือเสียงจะสูง แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายื่นไม้บรรทัดออกจากขอบโต๊ะเนี่ยยาวมากขึ้นมันจะทำให้มีมวลมาก พอมีมวลมากมันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนช้า เสียงที่เราได้ยินคือจะเป็นเสียงต่ำ อ้วน แม่จะไล่ออกนอกห้องนะเพราะเสียงดัง
ไม่เอา
ไอ้นั่นปัดตาไม่ใช่ไหม มันทำไม ต่อไปค่ะไม่นะคะนี่กำลังเรียนสอนภาษามือเพื่อนอยู่นะคะ ต่อไปค่ะความตึง เดี๋ยวถามรายคนดีกว่าความตึงของแหล่งกำเนิดเสียงค่ะอาทิเช่นนักเรียนเล่นกีตาร์ นักเรียนเล่นกีตาร์นักเรียนเล่น สีซอสีไวโอลินอะไรก็แล้วแต่พวกนี้จะมี เขาเรียกจะมีอะไรคะจะมีเส้น และก็มีตัวที่สามารถที่เราบังคับให้ เส้นเขาเรียกเส้นอะไรคะ เส้นสายของมันอะตึงหรือว่าหย่อนก็ได้นะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเราหมุน ตัวหัวกีตาร์เพื่อปรับเสียงถ้ามันตึงมากเกินไป ถ้ามันตึงมากเกินไปมันจะทำให้เสียงที่สั่นออกมา เร็วนะคะเกิดการสั่นสะเทือนเร็วถ้าเกิดการสั่นสะเทือนเร็วเสียงที่เกิดขึ้นคือเสียงเราจะได้ยินเสียงแหลมหรือเสียงสูง นะคะแต่ถ้าเกิดว่ามันหย่อนมันตึงน้อยเกินไป มันจะทำให้เกิดการสั่นสะเทือนช้า พอช้าเสร็จเสียงที่เราได้ยินจะทำให้เป็นเสียงอะไรคะเสียงต่ำนี่คือทั้งหมดที่มิพูดเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิด เสียงที่ได้ยินคือเป็นเสียงสูงเสียงต่ำจำให้ดีค่ะตัวแรกคือขนาด ตัวที่สองคือความยาวและตัวที่สามคือความตึงของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ อันนี้ลูกศรด้านล่างของนักเรียนจะมีอยู่ นักเรียนจะอยู่ในหนังสือหน้า124ค่ะ จะอยู่ในหนังสือของนักเรียนหน้า124เห็นได้ยังเอ่ย ในหนังสือหน้า124นะคะเขาบอกว่าคนที่เขาผลิตเครื่องดนตรีเขาจะนำหลักการปรับระดับเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมาใช้กับเครื่องดนตรีถ้าเกิดว่าเครื่องดนตรีบางชิ้นอาทิเช่นกีตาร์เราก็ต้องมีการปรับเสียงนะคะเพื่อที่จะให้เวลาเราวางตำแหน่งที่บริเวณสายของกีตาร์มันจะทำให้เสียงเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะอาจจะเป็นเสียงสูงเสียงต่ำมันมีสายเส้นเล็กสายเส้นใหญ่ยิ่งใหญ่เสียงจะยิ่งแม่คะทุ้ม นะคะเสียงทุ้มรู้จักใช่ไหมเสียงทุ้มเสียงจะใหญ่ขึ้นนะคะ มันจะมีเส้นเล็กเส้นใหญ่ดังนั้นถามว่าถ้าถามว่าเสียงที่เราสามารถได้ยินที่มนุษย์สามารถได้ยินนะคะ อันนี้ตัวอย่างที่ไม่บอกเมื่อกี้ว่าเราจะได้ยินเสียงสูงเสียงต่ำอาทิเช่นเราวางไม้บรรทัดยื่นออกมาจากขอบโต๊ะนะคะ10 เซน ถ้าวางออกมา10 เซนใช้มือในการกดแล้วก็เราก็ไปดีดปลายที่บริเวณ ที่ยื่นออกมา การสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงก็คือมันจะเสียงการสั่นสะเทือนจะเร็วดังนั้นเสียงที่เกิดขึ้นคือเสียงจะสูงแต่ถ้าของเรายื่นไม้บรรทัดห่างไปอีกเป็น20 เซนนะคะเสียงที่ได้ยินการสั่นสะเทือนของวัตถุก็คือของการสั่นสะเทือนของแหล่งกำเนิดเสียงมันก็จะช้าจึงทำให้เราได้ยินเสียงต่ำนะคะดังนั้นเสียงต่างๆนะคะที่ว่ามนุษย์สามารถได้ยิน เสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินนะคะความถี่ของเสียงก็คือ20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นั่นคือระดับเสียงหรือความถี่ของเสียงที่มนุษย์เราสามารถได้ยินได้ นะคะถามว่าทำไมเหมือนแมวเหมือน สุนัข มันจะมีความไวต่อเสียง มนุษย์ไม่ได้ยินเสียงแต่ถ้าเป็นสุนัขกับแมวเป็นไงคะ
ไว
มันจะได้
ได้เสียง
รับเสียงมันจะไวนะคะแต่ของมนุษย์เราเนี่ยในการรับความถี่ของเสียงเนี่ยจะอยู่ประมาณ20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์นะคะนั่นคือระดับความถี่ของเสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินได้ นะคะ จบ มีใครจะถามไหมคะเรื่องเกี่ยวกับเสียงสูงเสียงต่ำ มีใครจะถามไหมครับ ถามไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีนะคะระดับความถี่ของเสียงที่มนุษย์สามารถได้ยิน กี่เฮิรตซ์
หนึ่ง
กี่เฮิรตซ์เมื่อกี้ที่มิตรบอก กี่เฮิรตซ์ครับ เงียบแล้วครับกี่เฮิรตซ์ครับ
อะไร
ท่านผู้ชมทางบ้านครับตอบหน่อยครับกี่เฮิรตซ์ ความถี่ของเสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินกี่เฮิรตซ์คะ20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ นั่นคือระดับความถี่ของเสียงที่หูของเราสามารถได้ยินนะคะหน้านี้มีออกข้อสอบทั้งนั้นเลย
นี่แล้วถ้าดัง
ถ้า30,000
ถ้าดังกว่านี้คืออะไรคะ
ไม่ค่ะเสียงดังกว่าที่พูด
ถ้าเสียงดังกว่าที่ไม่พูดออกมาเก็บของ
ไม่ใช่ ที่ไม่รู้ว่า20,000อะไรไม่รู้
อ๋อหมายถึงว่า20,000 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์ก็คือคลื่นของความถี่เสียง
แล้วถ้าดังกว่า 20,000
ไม่ เกี่ยวกับความดังถ้าความดังของเสียงเราจะไม่นั่นเป็นเฮิรตซ์แต่เราจะนั่นเป็นอะไรคะเดซิเบล ค่ะเดซิเบล ดังนั้นถ้าเหมือนระดับเสียงที่มนุษย์สามารถรับได้นะคะไม่เป็นอันตรายต่อหู
เดียว
ก็คือ85ไม่เกิน85เดซิเบล ซึ่งจะติดต่อกันกี่ชั่วโมงคะ8ชั่วโมง นะคะแต่ถ้าเกิน85ขึ้นไป นะคะไอ้นั้นถือว่าเป็นอันตรายอาจเป็นอันตรายต่อหูของเราอาทิเช่นบ้างไฟที่อยู่ใกล้กับสนามบิน รู้จักสนามบินได้ไหมคะสนามบิน เขาเรียกสนามบินนะคะอยู่ใกล้กับสนามบินอันนั้นก็ถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้แบบนั้นเสียงในการขึ้นลงขึ้นลงของเครื่องบินนะคะถือว่าเป็นระดับเสียงที่มากกว่า 85 เดซิเบลดังนั้นถือว่าเป็นอันตรายต่อหูแต่เราก็สามารถมีวิธีการหลีกเลี่ยงหรือป้องกันได้โดยการอาจจะเอามืออุดหูไม่ใช่ตัดหูทิ้งนะคะเอามืออุดหู โอเคนะคะไอ้นั้นเดี๋ยวเราค่อยเรียนในอีกเรื่องหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ เสียงดังเสียงค่อย เรื่องเกี่ยวกับเสียงดังเสียงค่อยนะคะเมื่อกี้เสียงสูงเสียงต่ำแต่ต่อไปเรื่องเกี่ยวกับเสียงดังกับเสียงค่อย มีใครจะถามไหมคะถ้าไม่มีเตรียมตัวสอบครับ
แล้ว ได้ครับ